ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภ ประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็กลับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยทีเดียวนะครับนะ นะครับ เดี๋ยวเรามาพยากรณ์กันด้วยนะครับ ไพ่พระศิวะมหาเทพนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับนะ จะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับ หลักสูตรนะครับ โครงการโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย ก็สามารถเรียนได้ มาเรียนกับอาจารย์ของผม อาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับ ผู้ที่ปลุกปั้นนะครับ คณาจารย์หลายๆท่านมาประสบการณ์เกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ อันนี้ยินดีกับทุกท่านมากเลยนะครับ ที่จะมีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์วิทูลนี่ถือว่านะครับ ยากมากเลยนะครับ ก็ถือว่าคอร์สนี้นะครับ เป็นของฝันนะครับ สำหรับคนที่อยากจะมีความรู้เกี่ยวเรื่องของวิชาโหราศาสตร์เนี่ย เข้ามาเรียนได้เลยนะครับ การันตีเลยนะครับ ว่าเก่งจริงๆเนี่ยอาจารย์ของผมนะครับ แล้วก็สอนกับอาจารย์อ้อยด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ หลักสูตรก็คือ หก เดือนนะนะครับ เรียนเดือนละ หนึ่งพัน เรียนทุกวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับ เริ่มวันที่เสาร์นะครับ ที่ สี่ มกรานะครับ ปี หกแปด นะครับ นะ ก็มีทั้งเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็เรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้เลยนะครับ แต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังเท่านั้นเองนะ คนสนใจนะครับ ก็แอดไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็โทรติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับนะ ก็นะครับ หวังว่าทุกๆท่านนะครับนะ จะได้มีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์ของผมเองนะครับนะ ก็ การวางไพ่ก็จะเป็นการวางแบบตีไวนะครับนะ ตนุเนาะ ก็คือตัวเรานั่นแหละนะครับ คนมีความรู้วิชาโหรนะ สามารถเอาไพ่พระศิวะไปทำนายได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเรือนการเงินนะครับ นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่อง ของเพื่อนฝูงสังคมนะ คือถ้ามีมีความรู้เรื่องโหรเนี่ยใช้วิชาได้เลยนะครับ แล้วก็ นะครับ ครอบครัว ครอบครัว ลูกหลานบริวารผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีแล้ว นะ เอ่อ แล้วก็ ปัญหาอุปสรรคเนาะ เขาเรียกว่าอลิเนาะอลิปัญหาอุปสรรคโอ้ หนึ่งสามหนึ่งนี่เอาเรื่องนะ <laughs> นะอ่ะคู่ครองคู่ครองอ่าคู่ครอง คู่ครองนะใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส นะเรื่องที่ต้องกังวลนะสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บโหไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยดีนะครับนะอ่ะเรื่องคนอุปถัมภ์ค้ำจุนความสำเร็จคิดหวังอะไรจะสำเร็จไหมอ่ะมีโอกาสสำเร็จนะนะครับได้คู่ สมพลนะครับนะอ่ะนะครับแล้วก็ ได้ขึ้นหน่อย กล้อง อันนี้เรื่องของการงานเนาะ เรื่องของการงานอ่ะลาภผลมีไหมโชคลาภโอกาสต่างๆอ่าได้คู่ธาตุไฟนะลุกโลดนะอ่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ความเสียหายต่างๆนะจะเสียหายเพราะใครอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาละนะครับ <coughs> ชาวราศี อ่าเดี๋ยวเอาเข้ามาหน่อย ให้เห็นภาพ อันนี้เขาเรียกว่าไพ่พระศิวะมหาเทพใครมีความรู้เรื่องวิชาโหราศาสตร์นะครับต้องมีความรู้เรื่องของเลขศาสตร์ มีความรู้เรื่องทักษะมีความรู้เรื่องภพเรือนนะก็สามารถทำนายวิชาไพ่พระศิวะได้ละ นะครับอ่ะมานะครับก็ตัวเราเป็นไงนะครับนะชาวราศีนะครับเมถุนนะ นะครับคุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า มันได้เจ็ดสามมันเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับมันเป็นดาวคู่ศัตรู ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นดาวดาวเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับตัวคุณเองเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกว่าจะมีปัญหานะต้องบอกอย่างนี้นะจะมีปัญหากับเพศตรงข้ามนะครับที่เป็นหัวหน้างานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับนิดนึงอันนี้ต้องระมัดระวังครับมันจะมีความต่างกันในเรื่องของมุมความคิดเกี่ยวเรื่องของเอ่อเรื่องของหน้าที่การงานนิดนึงนะนะคุณต้องระมัดระวังหน่อยนะครับการที่ตัวเราเองได้คู่ศัตรูหนักอะไรประมาณนี้เนี่ย นั่นก็หมายความว่าอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเองต้องอาจจะอึดอัดใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของความคาดหวัง นะครับความคาดหวังจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับที่เขาหวังว่าจะให้เราทำอะไรยังไงประมาณนี้นะครับค่อนข้างจะกดดันนิดนึงนะชาวราศีพฤษภนะครับค่อนข้างจะกดดันนิดนึงนะเพราะถ้าเกิดว่า คุณไม่มั่นใจหรือทำอะไรประมาณนี้เนาะมันมีโอกาสผิดพลาดสูงนะครับเพราะดาวพระอังคารเนี่ยท่าน มาจากภพเรือนไม่ค่อยดีนะครับมาจากภพเรือนไม่ค่อยดีนะครับมันก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยมีปัญหาได้นะครับนะอ่ะระมัดระวังหน่อยนะครับโอเคเรื่องของการเงินนะครับไม่มีปัญหานะครับก็ด้วยความที่เราได้ดาวพระเกตเนาะมันเป็นดาวในเรื่องของศรัทธานะครับเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ยมีความปรารถนานะแต่โอเคไปในมุมดีเนาะมันเป็นไปในมุมดีนั่นก็หมายความว่าตัวผมเองมีศักยภาพมีความรู้มีอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำให้ก่อเกิดเป็นเงินเป็นทองเกิดเป็นรายได้เนาะนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภก็ถือว่า อันเนี้ยมุมมุมดีถือว่าดีนะขอให้คุณตั้งใจนะครับในสิ่งที่คุณทำความรู้ความสามารถที่เกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงินหาทองหารายได้อะไรประมาณนี้นะขอให้คุณมั่นใจว่าคุณทำได้นะครับแล้วคุณจะสมหวังนะครับบางคนก็อาจจะมีการแก้เคล็ดด้วยการทำบุญเสริมนะครับท่องคาถาต่างๆเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองคาถาเงินล้านคาถาพระศรีวลีคาถาอะไรก็ได้นะครับที่คุณชอบนะครับก็จะทำให้การเงินคุณเนี่ยค่อนข้างจะโอเคค่อนข้างจะดีเลยนะครับนะเพื่อนฝูงสังคม นะก็ช่วงนี้นะครับก็ด้วยความที่ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวตัวตนของเราเนาะนะครับเป็นดาวตัวตนของเราแต่ว่าอีกภพเรือนหนึ่งมาจากราศีตุลมาจากเรือนอริ นะครับถ้าไม่มีมฤตยูนี่ไม่มีปัญหาพอมีมฤตยูนั่นก็เหมือนถือว่าเพื่อนเขาอาจจะมีปัญหาหรือเดือดร้อนนะนะครับให้คุณช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของวิถีชีวิตหรือการดำเนินชีวิตหรืออะไรนะครับพอสมควรเนาะนะ มันเชื่อมโยงกับดาวเจ้าเรือนอริด้วยไงมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับยังไงเพื่อนฝูงเนี่ยผมมองว่า ถ้าเกิดว่าเขามาขอความช่วยเหลือหรืออะไรประมาณเราช่วยเหลือก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าให้ไปค้ำประกันให้ให้ไปทำอะไรยังไงที่มันออกแบบ ทุ่มสุดตัวก็อย่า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 เพิ่งทำนะครับอย่าเพิ่งทำเพราะว่า ด้วยความที่มันมีมฤตยูเนี่ยบางทีเราจะรู้อะไรมาบางอย่างเนี่ยที่เขาบอกเราเนี่ยมันบอกไม่หมดเขาแอบซ่อนเขาบอกเฉพาะมุมดีๆไอ้มุมไม่ดีเขาจะไม่บอกเราเนาะมันก็จะทำให้เราอาจจะมีปัญหาได้นะอันนี้อยากจะให้เรามาระวังไว้นิดนะครับเรื่องครอบครัวก็ช่วงนี้เรามาระวังการขัดแย้งกันนิดนึงนะ นะครับนะขัดแย้งกันนิดนึงด้วยความที่ดาวอังคารเนี่ย กับดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูหนักสังเกตไหมทั้งตัวเราเองนะครับทั้งวงศาคณาญาติเนี่ยนะขึ้นต้นได้สามหมดเลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ย ค่อนข้างที่วิถีชีวิตจะยุ่งนะครับเกี่ยวเรื่องของที่บ้านเรื่องของครอบครัวเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของอะไรเนี่ย ยุ่งพอสมควรนะอันนี้ต้องระมัดระวังระมัดระวังมากๆนะครับนะ การที่เราได้ไพ่สามเจ็ดเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะในบรรดาไพ่ร้อยใบเนี่ยเจ็ดสามกับสามเจ็ดนี่รุนแรงอันดับหนึ่งเลยนะ รุนแรงกว่าหนึ่งสามอีกนะนะอันนี้หนึ่งสามก็ยังมีนะนั่นหมายถึงว่าเราจะดำเนินชีวิตหรือเราจะทำอะไรยังไงเนี่ยอยากจะให้ชาวราศีพฤษภทุกๆท่านนะครับนะครับคิดเสมอว่านะครับว่าอย่าก่อศัตรูดีที่สุดทำอะไรก็แล้วแต่อารมณ์อร่วยได้ก็อารมณ์อร่วยเนาะญาติพี่น้องนะครับ นำปัญหามาให้นะครับแล้วก็เรื่องของที่บ้านเรื่องของครอบครัวเรื่องของอะไรประมาณนี้ยังไงก็ต้องอารมณ์อร่วยกันนิดนึงนะครับเพราะบางทีมันจะมีในเรื่องของความแค้นความแค้นสะสมนะครับกลิ่นที่มัน เอ่อมันพร้อมที่จะระเบิดอ่ะมันจะทำให้มันมีปัญหากันนะครับเนี่ยอันนี้อยากจะให้ระมัดระวังจริงๆเนาะเรื่องครอบครัวเนี่ยต้องต้องระมัดระวังหน่อยนะครับนะอ่ะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ คู่ครอง นะ เรื่องของคู่ครองเนี่ยมันเป็นในลักษณะที่ว่าเรื่องของการเงินนะ เรื่องของการเงินหรือเรื่องของความพึงพอใจ นะครับเรื่องของการงานนะอันนี้ อันนี้ก็ต้องบอกว่า เอ่อมันมีโอกาสนะมันมีโอกาสที่ ถ้าเราเป็นเป็นฝ่าย ได้แล้วกันเนาะถ้าเราเป็นฝ่ายได้เนี่ยคู่ครองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ support เนาะ มีเกณฑ์ที่จะ support มีเกณฑ์ที่จะเปย์เรามีเกณฑ์ที่จะให้เรานะครับแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายเสียต้องบอกงี้นะ ถ้าเราเป็นฝ่ายเสียเนี่ย มันหมายความว่า เอ่อตัวเราเองเนี่ย มันมันจะถูกคำพูดที่มันทำให้เราเห็นใจอ่ะทำให้เราสงสารอาจจะเป็นคำจริงหรือคำเท็จหรือคำลวงก็ได้เพราะว่า คู่สี่แปดเนี่ยเขาเรียกเป็นคำพูดหลอกลวงหรือหลอกล่อหลอกอะไรประมาณนี้หรือพูดให้ความหวังหรือพูดให้ อะไรประมาณนี้ นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องของคู่ครองของชาว นะครับราศีพฤษภตรงนี้เนี่ย มันต้องแยกเป็นสองกรณีนะถ้าเกิดเขารักเราหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะให้เราทุกอย่างด้วยเหตุที่ว่ามันได้ดาวคู่หลอกหลอก ล่อลวงแล้วมันมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเป็นเรื่องของการเงินมาเกี่ยวข้องการเงินดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะเนี่ยนะครับดาวพุธเป็นศรีจรวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าดีนะถือว่าถือว่าโอเคแหละแต่ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายเสียเนี่ยเราก็ฟักแบบเปเลยนะอันนี้ก็ต้องดูนะครับถ้าเราเป็นฝ่ายได้ก็โอเคถ้าเราเป็นฝ่ายเสียอันนี้จะยุ่งนิดนึงนะครับนะอ่ะนะครับส่วนในเรื่องของลูกหลานนะครับได้ราหูวันนี้เป็นมนตรีจร นะครับวันนี้ผมพยากรณ์วันอาทิตย์เนาะ นะอันนี้อัดคลิปอะวันอาทิตย์นะครับไพ่พระศิวะเนี่ยเราจะเราจะอ่านเป็นวันๆไปเลยนะวันนี้วันอาทิตย์อ่าราหูเป็นมนตรี นะแล้วราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของการงานอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับปีเดือนนี้เดือนนี้ทั้งเดือนคุณจะได้ลูกน้อง นะครับที่มีความตั้งใจนะครับในการทำงานแล้วคุณจะได้ลูกน้องลูกหลานบุตรหลานเนี่ยที่เก่งไหวพริบปฏิภาณดีคุณไม่ต้องปวดหัวเลยเขาจะแก้ไขปัญหาอะไรให้คุณได้แบบสบายเลยสามารถที่จะนะครับ บอกเขาว่าคุณต้องการอะไรต้องการสิ่งไหนเดี๋ยวเขาไปบริหารจัดการเองนะก็ถือว่าโอเคนะคุณมี เกณฑ์ที่จะได้ลูกน้องลูกหลานบุตรหลานนะครับที่ค่อนข้างที่จะไหวพริบปฏิภาณดีเอาตัวรอดได้เก่งมีความชำนาญทำให้คุณได้รับผลประโยชน์ในลักษณะต่างๆยินดีด้วยนะครับนะอ่ะส่วนในเรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับคุณได้คู่สี่เจ็ดนะครับเป็นคู่สมพล นะครับสี่เจ็ดเนี่ยเป็นการร่วมมือนะครับเป็นการร่วมมือก็ โอกาสความสำเร็จนะครับก็อยู่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเลยแล้วดาวพุธเนี่ยเป็นสีจอวันนี้นะครับมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เดือนนี้นะครับจะคอยสนับสนุนนะครับเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานดันตำแหน่งเรื่องอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำให้ ผลงานดีนะครับมีการเจรจาต่อรองหรือมีการทำตามเงื่อนไขที่หัวหน้านะครับเขาปรารถนาเขาจะช่วยคุณเต็มที่เลยนะนะอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับบางทีหัวหน้าให้เราไปทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้เราทำได้ถูกใจอะไรเงี้ยเขาก็จะพร้อมผลักดันสนับสนุนนะครับเพิ่มเงินเดือนเพิ่มยศเพิ่มตำแหน่งนะครับให้โอกาสทำให้เรามีชื่อเสียงนะอันนี้ก็ยินดีด้วยกับชาวนะครับราศีพฤษภนะส่วนในเรื่องของนะครับการงาน การงานได้หกเจ็ดเนาะนะ ได้หกเจ็ดก็คือ มันเป็นความคาดหวังอะ ความคาดหวังของผู้ใหญ่ นะถ้าเกิดว่าตัวของคุณเองไม่มั่นใจนะว่าตัวคุณจะทำได้หรือหรือไม่ได้เลยคุณก็อย่าไปไปรับปากแบบตรงๆอะนะ เนื่องจากว่ามันมีในลักษณะของ ดาวศุกร์วันนี้เป็นกาลกินีวันนี้วันอาทิตย์เนาะดาวศุกร์เป็นกาลกินีเนาะ พอมันเป็นกาลกินีเนี่ยมันก็แปลว่าคาดหวัง นะครับนะคาดหวังเรื่องอะไรเรื่องเรื่องสิ่งที่เขาปรารถนาเขาต้องการความสำเร็จไงแต่คู่นี้มันเป็นคู่หกเจ็ดเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูมันเป็นคู่เส้นศัตรูมันเป็นคู่ เขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งใจนะครับนั่นก็หมายความว่าเรื่องของการงานเนี่ยจะทำอะไรยังไงมันเหมือนมีนัยยะซ่อนเร้นนะครับมันจะไม่ได้โปร่งใสสักเท่าไหร่ นะมันหมายถึงว่ามันก็ต้องมีลูกล่อลูกชนมีอะไรเงี้ยอาจจะทำให้คุณกังวลได้เช่นกันเนาะเรื่องของการงานยังไงปีนี้เอ่อเดือนนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับจะทำอะไรยังไงต้องมั่นใจถ้าไม่มั่นใจเนี่ยก็ต้องปรึกษาหัวหน้าอยู่เนืองๆนะมันจะได้ไม่ไม่เกิดปัญหาในช่วงของเดือนนี้นะครับก็ถือว่าเรื่องของการงานก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับนะราบผลนะครับได้คู่ธาตุ นะครับ ได้คู่ธาตุนะเดือนนี้ได้คู่ธาตุเลยได้คู่ธาตุไฟมีโอกาสที่จะได้นะครับแบบเป็นพุกแตกเลยก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับไฟก็แปลว่าลุกโชติช่วงชัชวาล นะครับนะก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้ลาภผลจะได้โอกาสนะครับจาก เลขที่ทำงานนะครับเลขที่ เลขที่บ้านทะเบียนรถนะครับอันนี้ก็ก็ก็มีโอกาสหรือได้จากพระพุทธรูปหรือได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะพวกโค้ดหมายเลขตอกเติกอะไรประมาณนี้ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับก็จะมีโอกาสนะครับปัญหาอุปสรรคนะก็ต้องบอกว่าการที่เราได้ได้สามหนึ่งเนี่ย เนี่ยอันนี้มาจากเจ้าเรือนวินาศ เนาะวินาศเลย นะครับวินาศอะไรวินาศพันธุดาวหนึ่งเนี่ยมาจากเรือนพันธุนั่นหมายถึงว่าคุณจะค่อนข้างจะยุ่งนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านคนในครอบครัวเพื่อนฝูงวงศาคณาญาตินะครับแถวนี้ทั้งแถวเลยเป็นดาวไม่ดีเลยเห็นไหมเจ็ดสาม นะเจ็ดสามก็ตัวเราญาติเรานะครับเพื่อนเรานะอันนี้ต้องระมัดระวังคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับพวกนี้จะเป็นอยู่ในกลุ่มของวิถีชีวิตเรานะฮะอันนี้ต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวังเลยนะครับแล้วพยายามปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง นะครับเรื่องของการมีปากเสียงนะครับหลบได้หลบเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับนะอ่ะนะครับส่วนที่ต้องระมัดระวังนะครับเราได้เจ็ดศูนย์เนาะเรื่องเรื่องความเครียด นะครับเรื่องความวิตกกังวลนะเรื่องโรคปวดเมื่อยตามร่างกายไหล่บ่า นะครับปวดหลังปวดสะบักอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้ระมัดระวัง ไว้นิดหนึ่งนะครับนะให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะแถวนี้ดีไม่มีปัญหานะครับแถวนี้ดีไม่มีปัญหานะไอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเนาะนะครับส่วนในเรื่องของ วินาศระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าหน้าเลือดนะ <laughs> นะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยมาจากเรือนมรณะเนาะกับลาภผล นะครับเราจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือไปขอความช่วยเหลือใครหรืออะไรเนี่ยเขาจะมีนัยยะซ่อนเร้นนะขอเงินใต้โต๊ะขออะไรประมาณนี้ นะครับแล้วบางทีทำอาจจะทำให้เราแบบเจอคนที่แบบหน้าเลือดเห็นแก่เงินอะไรประมาณนี้ นะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะแล้ววันนี้มันเป็นอุตสาหะด้วยนะครับก็คือ เรื่องวินาศระวังเรื่องของกฎหมายข้อระเบียบข้อระงับนะบางทีมันทำอะไรใต้โต๊ะใต้อะไรเงี้ยมันมันมันยังไม่ราบรื่นมันยังไม่ค่อยอะไรนะครับในช่วงของเดือนนี้นะอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะฮะครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดสนใจที่จะเรียนนะครับวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพผมเปิดทุกวันนะสามารถติดต่อนะครับเรียนตัวต่อตัวได้เลยเป็นระดับแบบ private นะครับเจอกันตามห้างต่างๆเนาะเพราะเราจะไม่ไปบ้านใครเนาะเราก็เจอกันข้างนอกนะครับนะก็แถมฟรีไพ่นะครับค่าเรียนอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเรียนสี่ชั่วโมงจบหลักสูตรเอาไปทำมาหากินได้เลยนะครับนะนะครับผมเกตแก้วฮินดูทารอตขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีปีใหม่กันทุกท่านนะครับโชคดีปีหกแปดกันทุกท่านร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะครับนะสวัสดีครับ